ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดี สวัสดีท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีพี่น้องครอบครัวเหิงจีนะคะ ที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นน้องหนึ่งนะคะ ที่น้องเรนูนะคะ เคยเคยถ่ายคลิปนะคะ ส่งประวัติย่อๆมาแล้วให้เรารู้จัก รู้สึกวันนั้นน้องจะใส่เสื้อ สีสีอิดๆน่ะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สีประมาณนั้นเนาะ
สีส้มเนาะใช่ไหมคะน้อง
สีส้มๆสีอิดๆนั่นแหละนะนั่นแหละใช่ค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ถ้าพี่ถ้าพี่น้องออนจำไม่ผิดนะ แต่ก็นั่นแหละวันนี้นะพี่น้องออนดีใจมากเลยนะที่ได้เจอ ตัวจริงของเขาเนาะเขามานี่เขาหอบหอบถุงมาใส่น้ำนะโอ้โห
กี่ขวด
เรา
ห้าสิบ
ห้าสิบขวด
ค่ะเราโอ้เรายิ่งประทับใจใหญ่เลยนะคะ
ก็อยู่เป็นอาทิตย์ค่ะ
น้องเออน้องน้องน้องเที่ยวมารับน้ำนะแล้วก็
ค่ะกำลังสั่งขังอยู่
เออแล้วก็ชีวิตของน้องสุขภาพของน้องดีขึ้นเดี๋ยวพี่น้องออนจะถามเนาะถามเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนจะได้มั่นใจในการดื่มน้ำแมกเนติกมากขึ้นเนาะ น้องน้องอะไรนะน้อง
นั่งเลยจ้า
น้อง น้องน้องอะไรนะเชิญค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ
เชิญค่ะ น้องอึ่งค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
เพื่อนมาเอาหน่อย
ค่ะน้องอึ่งเข้ามาเลยจ้า ค่ะ น้องเข้ามาเลยจ้าเดี๋ยวมามานั่งอยู่ด้วยกันเร็วมามานี่เร็วอืม
จ้ามาลูกมานั่งนี่เออ โอ้โอ้นั่งหันก็ได้โอเคเออนั่งหันก็ได้
น้องอึ่งจะกลับเลยเหรอค่ะโอเคอ่ะน้องอึ่งก็มาด้วยนะ
ค่ะแล้วรอคิว
จ้ะจ้ะตามสบายเนาะถ้างั้นก็เอาเอาเอาก่อนไหมล่ะให้ให้แจ๊ดเอาให้ก่อนไหม
เออเอาก่อนอ่ะไปพานิ้วมาดิจ้า เป็นนิ้วจ้า
มันเป็นนิ้วเหรอ
เป็นนิ้ว
อ๋อค่ะ
แต่ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะจิรายุทธเอาไปให้แจ๊ดก่อนเลย
อ่า อ่าเช็คก่อน
มีถังเดียวใช่ไหม โอเคโอเคไปไปก่อนเลย
ทางเดียว
จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะทีนี้น้องน้องอะไรนะ
อ๋อ น้องอึ่ง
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 น้องอึ่งน้อง
อ่ะเจ้าซื้อยังจ้า แจ๋ว
น้องอึ่งกับน้องแจ๋วอ่ะวันนี้โชคดีมากเลยนะได้เจอทั้งสองท่านจริงๆแล้วมาที่นี่เจอทุกวันนะวันละหลายหลายคนนะพอดี
แจ๋ว
<laughs> พี่นอนก็เพิ่งได้มีโอกาสพูดได้เยอะๆในวันนี้เนาะอ่ะน้องน้องอึ่งอ่ะช่วย ช่วยแจ้งให้ทางเราทราบหน่อยเนาะว่าดื่มน้ำมินิติกมา กี่เดือนแล้วคะ
ดื่มมาสามเดือนแล้วค่ะ
เหรอ
สามเดือนแล้ววันครบวันที่สิบสี่พฤศจิกาสามเดือนค่ะ
เหรอแล้วแล้วรู้จักน้ำมินิติกได้ยังไงคะ
<laughs> เพื่อนบอกค่ะเพื่อนเขาแนะนำ
อ๋อเป็นเพื่อนกันอืมเป็นเพื่อนกับเรนูแล้วก็
จากเป็นเพื่อนกัน เขาบอกแต่คนอื่นนะเขาไม่ยอมบอกเพื่อนเลย
อ๋อ
ยังไม่เจอกัน
อ๋อสวยอยู่คนเดียวนะเออ
ไปเจอที่ตลาดนัดค่ะ
โอ้ไปเจอกันที่ตลาดนัดก็เลย
พอเขาบอกก็มาเลย
โอ้ พอเพื่อนบอกก็มาเลยนะ
อยากรู้ว่ามันจริงที่เขาพูดไหม
อ๋อแสแสดงว่าโฆษณาไว้เยอะ
มันจะจริง เออมันจะจริงมันที่เขาพูดเลยนะ
อืม
เมน
เออแล้วทีนี้พอพอดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
มัน ก็ดีค่ะ เมื่อก่อนมันเป็นเหนื่อยๆเวลาเรานอนเราก็เหนื่อยนอนไม่ค่อยหลับ
เออ เออ
พอกินน้ำมันก็มันมีความรู้สึกแตกต่างค่ะ
โอ
ว่ากินแล้วก็ดีขึ้น
้
ก็เลยอยากจะติดตามไปเรื่อยๆเลย
เออ ค่ะแล้วทีนี้ผลที่ชัดเจนหลังจากที่เราดื่มมาสามเดือนเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ก็ไปหาหมอวันที่สิบสี่พฤศจิกาที่แล้วอะค่ะ
เหรอ
กินครบสามเดือนแล้วก็ไปหาหมอหมอเขาบอกว่าดีขึ้นนะ ไปทำอะไรมากินน้ำกินอะไรมาหรือเปล่าเปล่าค่ะก็กินยาคุณหมอเลยเขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
<laughs> เขาก็บอกว่า ดีแล้วล่ะทำแบบนี้แหละ ยาก็จะลดให้นะเบาหวานก็จะลดความดันก็จะลดให้ดีมากเลยเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
อื
ก็เลยมาบอกเพื่อนวันนั้นเลย
ม ที่ บอกเพื่อนด้วยเสียงอันดังใช่ไหมทำให้พี่นาออนได้ยินพอดีคุย
ค่ะ ค่ะ
เรนูคุยสายอยู่กับพี่นาออนพอดีเนาะ
ค่ะ
ด้วยความดีใจรีบมาบอกเลยเสียงดังเลยใช่ไหม สังเกตนะเสียงน้องอึ่งเสียงค่อยกว่าครั้งที่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าอะไรวันนี้เป็นทางการ <laughs> เลยค่อยเลย
การ
ปกติเจอกันก็จะเป็นสองคนทำนอง
<laughs> อันนั้นเป็นรอบเพื่อน อ๋
ใช่แล้วก็ตื่น
เนี้ยค่ะ
อ
เต้นว่า
อ๋อตื่นเต้นจากผลการรักษาที่ดีขึ้น
เออ ตื่นเต้น ค่ะ
คุณหมอลดยาก็แสดงว่าโอ้โหนี่แค่สามเดือนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้ากินไปสามปีนี่จะขนาดไหนใช่ไหม
<laughs> ก็จะกินไปเรื่อยๆอะ
ดูนะ ทุกคนดูคลิปดูหน้าน้องวันนี้ไว้นะหน้าน้องอึ่งนะวันนี้ก็สวยอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่จะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะริ้วรอยนะผิวพรรณอะไรพวกเนี้ยนะมันจะมีการเติมเต็มนะมากขึ้นนะก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะที่เป็นกี่โรคนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างนะ
เป็นเป็นความดันเป็นเบาหวาน แล้วก็ไขมันค่ะ
เปิด
เราลดยาหมดเลย
โอ้เป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันแล้วยาลดหมดเลยนะ
ค่ะ
ก็โอ้โหรู้สึกยินดีด้วยนะสามเดือนนี่แสดงว่า ระบบร่างกายของเรายังทำงานได้ดีแล้วก็น้ำนะได้นำพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์
กินอย่างเดียวไม่กินน้ำอื่นเลย
ได้ดี เหรออุ้ยเออ
<laughs>
ต่อจากนี้น้องอื่นจะเป็นผลลัพธ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแมกเนติกนะ
ค่ะ
หมดแล้วให้มาเอาดื่มตลอดเลยนะ
ค่ะ
วันละสามลิตรชีวิตเปลี่ยนนะคะขอบคุณน้องเรนูนะคะผู้นำพานะเรื่องราวดีๆนี้นะสู่เพื่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณ ท่านจีรายุทธหันหน้ามาหน่อยดิ นะคะที่ ได้เป็นผู้นำพาเช่นเดียวกันก็คือทำให้เราได้รู้เป็นเพื่อนกันเนาะทำให้เรารู้จักน้องเรนูนะคะซึ่งเป็นเป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะสะใภ้ใช่ไหม เมียเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
เออเมียเพื่อนก็สะใภ้แหละนะเออเป็นเพื่อนสะใภ้
ค่ะ เพื่อนสะใภ้
นะเออนี่ก็ทำให้ น้ำแมกเนติกโด่งดังมากนะคะที่จังหวัด ชัยภูมิ
ชัยภูมิอำเภอภูเขียวค่ะ
<laughs> ใช่อำเภอภูเขียวด้วยส่วนน้องส่วนน้องอีกคนชื่อน้องอะไรนะ
แจ๋ว
น้องแจ๋วน้องแจ๋วนี่เพิ่งเพิ่งผ่า
แจ๋ว ผ่า นิ้ว
ผ่าเป็นนิ่ว
ผ่าตัดนิ้ว
เป็นนิ่วนิ่วเยอะไหม อ๋อ
สิบสองเมตร
สิบสองเม็ด
ใน
สิบสองเม็ดนี่ถุงน้ำดีใช่ถุงน้ำดีนี่จะยากนิดนึงแต่ก็ปกติที่อื่นมันจะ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 ขับออกเลยแต่ที่ถุงน้ำดีเนี่ย
น้ำดี
ถ้าเป็นน้ำแมกเนติกนี่นะมันที่อื่นมันจะขับเลยนะแต่ถุงน้ำดีนี่ต้องผ่าเพราะว่ามันไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อยืดหยุ่นเนาะก็ดื่มน้ำแมกเนติกมีคนหนึ่งนะเป็น เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีแบบฟิล์มมาเมื่อไหร่หนาปึ๊กหนาปึ๊กดื่มน้ำมาบอกยังไม่กล้าบอกใคร ดื่มให้พอปีก่อนว่างั้นประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยคือกินได้สี่ห้าหกเดือน บอกว่าไปฟิล์มดูแล้วมันบางมันเป็นแผ่นบางคือมันเหมือนเหมือนฝุ่นแล้วตอนเนี้ยจากที่ว่าแน่นตึ๊บแน่นตึ๊บตลอดเลยนะอันนี้ให้เป็นกำลังใจเนาะเพราะว่ามีมีพี่เขาเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเขาตรวจร่างกายประจำปีเป็นเมื่อไหร่ก็ ตรวจเมื่อไหร่หนาตลอดเลยแต่หลังจากดื่มน้ำแมกเนติกมาบอกถ้าเกือบครบปีเดี๋ยวจะพูดว่างั้นทำท่าจะจะจะมีคนซื้อเครื่องแล้วนะ <laughs> จะมีคนซื้อเครื่องแล้วนะก็ด้วยความยินดีเนาะก็ขอให้สุขภาพดีนะนะคะโชคดีโชคดีตลอดทุกๆคนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ